สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Michiru Bookshelf นะคะ วันนี้จะมารีวิวนิยายเรื่อง The Kiss Quotient สูตรลัดจูบมัดใจของคุณเฮเลน ฮวางนะคะ ก็เป็นนิยายโรแมนซ์แปลจากภาษาอังกฤษเช่นเคย เล่มนี้เป็น Contemporary Romance หรือว่านิยายโรแมนซ์ที่มีฉากเป็นยุคปัจจุบันนะคะ ซึ่งเล่มนี้ฉากของเรื่องก็จะอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นนิยายเล่มเดียวจบนะคะ จริงๆมันเป็นซีรีส์ที่มี 3 เล่ม แต่ว่าเรื่องของพระเอกนางเอกคู่นี้ก็จะจบแค่เล่มนี้ ส่วนเล่มอื่นๆในซีรีส์ก็จะเป็นคู่อื่นแล้วนะคะ แล้วฉบับแปลไทยเนี่ยก็มีแปลออกมาแค่เล่มเดียว ซึ่งเล่ม The Kiss Quotient ที่เป็นเล่มหนึ่งของซีรีส์เนี่ยออกมาในปี 2018 แล้วก็ชนะเลิศรางวัล Goodreads Choice Award สาขาโรแมนซ์ในปีนั้นด้วย เป็นผลงานเดบิวต์ของนักเขียน คือเพิ่งเขียนเล่มนี้เล่มแรกก็ได้รางวัลเลยนะคะ แล้วก็เป็นเล่มที่ดังในอเมริกามากๆเลย คือเคยมีข่าวเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยแล้วกำลังดังว่าเล่มนี้เขาจะเอาไปสร้างเป็นหนังด้วย แต่ว่าข่าวสร้างหนังเนี่ยมันก็หลายปีมาแล้วก็ยังไม่เห็นมีวี่แววเลยนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโครงการสร้างหนังเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าก็เป็นอีกเล่มนึงที่โด่งดังมากในต่างประเทศนะคะ เราจะมาเล่าเรื่องย่อแบบไม่สปอยนะคะ The Kiss Quotient เนี่ยเป็นเรื่องราวของสเตลล่า สเตลล่าทำงานเป็นนักเศรษฐมิติอยู่ในซิลิคอนวัลเลย์นะคะคำว่านักเศรษฐมิติเนี่ยอาจจะเป็นชื่ออาชีพที่ฟังดูไม่คุ้นหูเท่าไหร่ แต่ถ้าสรุปง่ายๆก็คือสเตลล่าเนี่ยทำงานวิเคราะห์เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ให้กับพวกเว็บไซต์ขายของต่างๆ ก็คืออยู่ในซิลิคอนวัลเลย์ซิลิคอนวัลเลย์ก็คือเป็น area ที่เขามีบริษัทเกี่ยวกับดิจิทัลอยู่มากมายใช่ไหม เพราะฉะนั้นสเตลล่าก็คือทำงานเกี่ยวกับเว็บไซต์เนี่ยค่ะ แล้วก็งานของเธอเนี่ยเป็นอาชีพที่เงินดีมากนะคะ เล่มนี้นางเอกรวยมากมีเงินหลายล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งสเตลล่าเนี่ยอายุ 30 แต่ว่ายังไม่มีแฟน แล้วแม่ของสเตลล่าเนี่ยก็จะชอบมากดดันว่าอยากให้ลูกสาวมีแฟน อยากให้แต่งงาน อยากให้ไปเล่น Tinder ซะแม่จะได้อุ้มหลานเร็วๆ แต่ว่าสเตลล่าเนี่ยนางเอกเนี่ยเขาเป็นออทิสติกนะคะ เขาก็เลยมีปัญหาเรื่องการเข้าสังคม แล้วก็เป็นคนไม่ชอบเรื่องบนเตียง ไม่ happy เวลามีอะไรกับผู้ชาย ไม่รู้สึกอยากมีความสัมพันธ์ทางกายอ่ะ ทีนี้นางเอกก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเราจะมีแฟนจะมีครอบครัวเนี่ย เราก็ต้องแก้ปัญหานี้ก่อน เพราะฉะนั้นนางเอกก็เลยอยากจะจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องบนเตียงเนี่ยมาสอน ทีนี้นางเอกก็เข้า Google เลยนะคะ แล้วก็ search ว่าบริการเพื่อนชายแก้เหงา แล้วพอ search ปุ๊บก็มีภาพผู้ชายขึ้นมาให้เลือกเพียบเลยผู้ชายที่ทำอาชีพประเภทเนี้ยนางเอกก็เลือกเลยค่ะว่าเอ้ยเอาคนไหนดี แล้วเขาก็หาไปเรื่อยๆจนไปเจอหน้าผู้ชายคนหนึ่ง เป็นลูกครึ่งเวียดนามนะคะแล้วหล่อมากเหมือนดาราเกาหลี ผู้ชายคนนี้ก็คือพระเอกนะคะ ชื่อว่าไมเคิลนางเอกก็โอ้โหคนนี้หล่อมากเอาคนนี้แหละใช่เลยนางเอกก็เลยติดต่อไปจองคิวพระเอกนะคะ แล้วพระเอกนางเอกก็เลยได้มาเจอกันตามนัดนะคะ แล้วทีนี้พอมาเจอกันครั้งแรกพระเอกนางเอกต่างก็ถูกใจกันพระเอกก็แปลกใจที่เอ้ย คนที่มาจ้างเราทำไมสวยน่ารักจังเลยนางเอกก็ประทับใจที่โอ้โหพระเอกหล่อมากเลยแต่ว่าถึงอย่างนั้นนางเอกก็ยังกลัวเรื่องบนเตียงอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นตอนที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้มีอะไรกันอย่างที่นางเอกวางแผนไว้เขาแค่ดูหนังด้วยกันจนนางเอกหลับไปแล้วก็ ตื่นมาอีกทีเนี่ย นางเอกก็เลยอยากนัดเจอพระเอกอีกเพื่อที่จะแก้ตัวเพื่อที่จะได้เรียนรู้เรื่องบนเตียงอย่างที่ตั้งใจไว้แต่ว่าพระเอกปฏิเสธนะคะเพราะว่าพระเอกเนี่ยเขามีนโยบายไม่นัดลูกค้าคนเดิมซ้ำคือพระเอกกลัวว่าถ้าเกิดนัดลูกค้าคนเดิมซ้ำเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะเกิดความผูกพันกับเขาซึ่งมันก็จะเป็นอุปสรรคต่ออาชีพเพื่อนเที่ยวของเขานะคะเขาเรียกอาชีพนี้ว่าเพื่อนเที่ยวใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือขายตัวแหละ แล้วนางเอกก็เลยบอกว่าถ้างั้นคุณมีเพื่อนร่วมอาชีพแนะนำไหมฉันไปหาคนอื่นแทนก็ได้พระเอกก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากให้นางเอกไปเรียนรู้กับคนอื่นพระเอกก็เลยตกลงยอมมาเจอนางเอกอีกนะคะแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็นเรื่องราวบทเรียนเกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องบนเตียงก็คือสอนกันไปสอนกันมาแล้วพระเอกนางเอกก็เลยเริ่มตกหลุมรักกันขึ้นมาจริงๆอันนี้เรื่องย่อของเล่มนี้มันก็ประมาณนี้นะคะ ความคิดเห็นของเราที่มีต่อเรื่องนี้นะคะหลังจากอ่านจบแล้วคือเรารู้สึกว่า มันก็สนุกดีนะมันไม่ถึงกับโอ้โหสนุกมากวางไม่ลงอะไรขนาดนั้นนะคะคือการดำเนินเรื่องอ่ะมันก็คาดเดาได้แหละถ้าอ่านนิยายโรแมนต์มาเยอะๆอ่ะก็รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปมันไม่มีอะไรหักมุมนะคะแต่ว่ามันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มีความแปลกใหม่สำหรับนิยายแนวโรแมนต์นะคะ อย่างแรกเลยก็คือการเป็นออทิสติกของนางเอกเรื่องนี้คนเขียนอ่ะเขาเป็นออทิสติกแล้วลูกสาวคนเขียนก็เป็นออทิสติกเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนเขียนเขาก็เลยนำเสนอความคิดของนางเอกที่เป็นออทิสติกได้แบบ insight มากๆนะคะแล้วเราก็คิดว่ามันน่าจะสมจริงด้วยนะเพราะว่าคนที่เป็นออทิสติกอ่ะเขามาเขียนเองอ่ะ แล้วเขามีการค้นหาข้อมูลมีหนังสืออ้างอิงมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้อ่านแล้วเข้าใจคนเป็นออทิสติกได้มากขึ้นแล้วเขาใส่เรื่องพวกนี้เข้ามาอย่างแนบเนียนจนมันไม่มีความวิชาการอ่ะคือมันกลมกลืนไปกับเรื่องราวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แปลกใหม่นอกจากออทิสติกเนี่ยก็คือการที่พระเอกเป็นลูกครึ่งเวียดนามนะคะคือตัวคนเขียนนะเขาเป็นอเมริกันนะแต่ว่าเขามีแม่เป็นคนเวียดนามเหมือนพระเอกในเรื่องอ่ะก็คือเป็นลูกครึ่งเวียดนามที่เกิดและโตในอเมริกานะคะ คนเขียนเขาก็เลยใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับครอบครัวชาวเวียดนามในอเมริกาเข้ามาในเรื่องด้วยก็มีการพูดถึงอาหารเวียดนามมีคำเรียกครอบครัวภาษาเวียดนามแบบพระเอกก็จะเรียกแม่ว่าแหมะเหมือนในภาษาเวียดนามอะไรเงี้ยตรงนี้ก็ เป็นอีกรายละเอียดที่สนุกดีเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเวียดนามอย่างเราคือเราอ่านนิยายแปลจากตะวันตกแต่ว่าได้เรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านใน Southeast Asia นะคะก็สนุกดี ส่วนพล็อตเรื่องเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ มันฟังดูเหมือนจะเป็นพล็อตนิยายน้ำเน่าสมัยก่อนเลยนะ <laughs> คือตัวละครขายตัวเพื่อหาเงินมารักษาแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็ง อันนี้ไม่สปอยนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่จุดหักมุมอะไรของเรื่องอ่านไปนิดเดียวก็รู้แล้วว่าเอ้ยพระเอกหาเงินไปจ่ายเงิน ค่าอะไรบ้างนะคะ แต่คือตรงนี้มันเหมือนจะน้ำเน่า แต่ว่ามันเป็นอีกจุดหนึ่งที่แปลกใหม่ เพราะว่าปกติเวลาเจอแนวขายตัวใช้หนี้คนที่ขายตัวใช้หนี้หรือคนที่ขายตัวไปหาเงินไปรักษาญาติพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมักจะเป็นนางเอก แต่ว่าเรื่องนี้คนที่ขายตัวหาเงินไปรักษาแม่เนี่ยคือพระเอกนะคะ ส่วนนางเอกเนี่ยก็คือเป็นฝ่ายที่รวยมากๆ มันก็เป็นการแหวกขนบของนิยายโรแมนต์นิดนึงอ่ะ ก็ค่อนข้างหายากไหม เพราะว่าปกติเนี่ยคนอ่านโรแมนต์ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นผู้หญิงใช่ไหม ซึ่งผู้หญิงก็มักจะชอบพระเอกรวยๆมากกว่าพระเอกจนน่ะเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยมีใครเขียนแบบนี้กันนะคะ เห็นคนเขียนเขาบอกตรงท้ายเล่มว่าเขาเอาพล็อตเรื่องมาจากหนังเรื่อง Pretty Woman ที่จูเลียโรเบิร์ตเล่นกับริชาร์ดเกียร์ โอ้โห หนังสมัย 30 กว่าปีที่แล้วนะคะ เก่ามาก แต่ว่าเรื่องนี้จะเป็น Pretty Woman แบบ สลับเพศนะคะ ก็คือในหนังเรื่อง Pretty Woman เนี่ย คนที่ขายตัวคือนางเอก คือ จูเลียโรเบิร์ต แต่ว่าพอเรื่องนี้เอามาสลับเพศก็คือกลายเป็นพระเอกขายตัว แต่ว่าเราไม่เคยดูหนังเรื่อง Pretty Woman ที่จูเลียโรเบิร์ตเล่น เราก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่านิยายเล่มนี้มันมีความคล้ายคลึงกับหนังเรื่องนั้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ คือสิ่งเดียวที่รู้ก็คืออ๋อขายตัวจบแค่นี้ที่รู้ว่าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโดยรวมก็นั่นแหละ มัน ไม่ถึงกับว้าวอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มีหลายจุดที่เราชอบ คือมันอ่านสนุกอ่านเพลินอะ แล้วเรารู้สึกว่าเขาสร้างตัวละครมาดีนะคะ คือพระเอกนางเอกเนี่ย character ไม่แบนนะต่างคนต่างก็มีปมปัญหาของตัวเอง แล้วก็มีการก้าวข้ามปัญหานั้นในตอนท้าย มีพัฒนาการของตัวละคร แล้วก็ในด้านความสัมพันธ์เนี่ย ก็มีการพัฒนาให้มันลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ จากที่ตอนแรกพระเอกนางเอกถูกใจหน้าตากัน พอได้รู้จักกันมากขึ้น เขาก็ค่อยๆชอบที่ตัวตนภายในของกันและกัน ชอบที่อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับตัวเองในแบบที่เป็นอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีซีนหวานๆน่ารักเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แบบไปเดทกันแล้วก็จูบกันในร้านไอติมอะไรเงี้ยอุ้ยมันน่ารักนะคะ <laughs> คืออ่านแล้วก็เห็นพระเอกนางเอกเขาสวีทกันเขาหวานกัน แล้วคนอ่านอย่างเรามันก็เขินก็ฟินไปด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเล่มนี้ก็เป็นนิยายโรแมนต์ที่แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบอ่านนิยายโรแมนต์แปลจากภาษาอังกฤษนะคะ The Kiss Quotient เวอร์ชันแปลไทยที่เขาใช้ชื่อว่าสูตรลัดจูบมัดใจเนี่ย เป็นของสำนักพิมพ์ Rose ในเครืออมรินทร์นะคะ Rose เดียวกับที่เขาทำนิยายวายเยอะๆนั่นแหละ คือถ้าใครเป็นสายนิยายวายก็น่าจะคุ้นเคยกับสำนักพิมพ์นี้ดีนะคะ เพราะเขาทำนิยายวายเยอะมาก แต่ว่าสมัยก่อน Rose เนี่ยเขาออกนิยายแปลฝรั่งชายหญิงแบบนี้มาหลายเรื่องมากเลยนะ เราซื้อมาเต็มเลย แต่ปัจจุบันน่ะเขาเลิกทำไปแล้วนะคะ <laughs> เขาหันไปทำแต่นิยายวายเศร้ามาก แต่คิดว่าแนวนี้มันคงขายไม่ค่อยดีอ่ะ เขาก็เลยเลิกทำไป ก็ถ้าใครสนใจเล่มนี้นะคะ ก็ หาซื้อได้ตามเว็บ อีบุ๊กทั่วไป เพราะว่าเล่มนี้เขาทำออกมาในรูปแบบ อีบุ๊กอย่างเดียวนะคะ ไม่มีรูปเล่มกระดาษวางขาย ซึ่งอีบุ๊กก็จะมีลงขายตามเว็บอีบุ๊กหลายๆเจ้าเลย แล้วบางเจ้าเนี่ยก็บางทีก็ลดราคาด้วย คือราคาเต็มอ่ะ345 บาท แต่ว่าเราซื้อเล่มเนี่ยมาต่อลดราคาเหลือแค่200กว่าบาทเองนะคะ ก็ถ้าสนใจก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ เผื่อว่ามีคนซื้อแนวนี้แล้วสำนักพิมพ์เขาจะเห็นว่า เอ้ย มันยังมีคนอ่านแนวนี้อยู่นี่ แล้วเผื่อเขาจะสนใจอยากกลับมาทำแนวนี้อีกนะคะ เดี๋ยวนี้คนอ่านนิยายโรแมนต์ฝรั่งนี่เหงามาก เพราะว่าไม่ค่อยมีแปลไทยนะคะ ต้องไปอ่านภาษาอังกฤษแล้วก็ไปคลุกคลีอยู่กับ community ภาษาอังกฤษเอา ก็อยากให้มีคนมาอ่านแนวนี้ด้วยกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดฟังแล้วชอบรีวิวก็อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe กันด้วยนะคะ หรือว่ามาคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ บ๊ายบาย